ไอตัวนี้เก๋ทิพนาตีอะไรี่ยขงอาณาภูอัลลาหจ้ามนาตีได้จึงไอ้นี่ไอ้นี่อกนาตีเลยเก๋ทิพนาตีอะไรเก๋ทิพนาตีห้องับ